สวัสดีจ้าทุกคนมามื้อนี้ลงครัวนำแม่ตู้ลงอีหลีเด้ มาซอยแม่ตู้ อันล้างถ้วยล้างชามเบิ่งดูนี่ อู้ คอยเฮ็ดเอาทุกคนคอยเฮ็ดเอา แม่ตู้กะว่าบ่เกิน3ปีบ่เกิน3ปี4ปีเต็มที่แม่ตู้จะเซาค่ะทุกคนแม่ตู้เมื่อย เฮ้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่าล่ะทุกคน ว่ามา หรือคันบ่เซาก็ หาแนวใหม่เฮ็ด ทุกคนเชื่อบ่ว่างานในครัวเนี่ย แล้วบ่เป็นอีหลีเด้ทุกคนต้องเซาเอาเองแล้วบางทีถึงลูกค้าเราจะน้อย มันก็มันล้าเพราะว่าอิหยังเราต้องอยู่นี่เบิดมื้อ นะเราต้องอยู่เบิดมื้ออะล่ะงานมันก็งานล่ะทุกคน อ้าวแต่ละ งานก็งานอะทุกคน สิได้เฮ็ดไป ส่วนมาลงครัว กำลัง <laughs> นึกถึงฉาบเนาะ ฉาบสองอัน หมอมันหน่วยซ้ำกันนะทุกคนมันหน่วยซ้ำกัน แม่ตู่เอามา ต้มซุปต้ม ก๋วยเตี๋ยวเป็ด หรือว่าต้ม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะทุกคน ใส่สแตนเลสไปแล้วมันแข็งๆเนี่ยใส่ล่ะจะฝ่าวเด้อทุกคนเลย ลงครัวนะแม่ตู้ มาเด้อมาเด้อ ซอยกันทำมาหากินเด้อเดี๋ยวแม่ตู้สิเอาอันกล่องลงต้องเฮ็ดค่อยๆเพราะว่าขากล่องแม่ตู้เนี่ยเอ้ย ขากล่องแม่ตู้นี่มันสุดยอดอีหลีเลยทุกคน สุดยอด ส่วนทุกคนมา ซอยแม่ตู้ ลงครัว นี่ ได้ล่ะ โอเค ประมาณนี้แหละทุกคนเฮ็ดไป อันนึงอันนอ ต้องค่อยๆเตรียมแยกไว้ทุกคนมันก็สิหกอาญะแบบนี้แล้วทุกคนเพราะว่าอันนี้คือว่าตอนเฮาสิเก็บครัวแล้วอ่ะทุกคน แม่ตู้ก็สิเอามาแช่ถ้วยแช่ชามไว้ มื้อนี้แฟนๆมาหลายเติบ มากินตามสั่ง เนี่ยคือบ่เห็นหัวแม่ตู้บัดนี้ เห็นแต่ตาอัน <laughs> อ่ะบ่ต้องเห็นดอกเนาะเห็นแม่ตู้อยู่เรื่อยดอกทุกคน เห็นอยู่เรื่อยดอกแม่ตู้ก็ได้อ่ะ แม่ตู้เอามาแช่น้ำไว้ ยามนั้นก็จะมาเก็บลงเทื่อเดียว จัดระเบียบสังคม เอาหูดน้ำไปสักก่อน เสียงดังบ่ฮือทุกคนเสียงดังเนาะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดว่าง บ่ว่าง ล้างถ้วยนำแม่ตู้เนี่ย ปวดแอวก็บ่ได้เซาเด้ทุกคน เป็นหยังจังบ่ได้เซาฮู้บ่ คนหลังยังคอยนะนึกออกเนาะคนหลังยังคอย <laughs> เฮ็ดไปทุกคนเฮ็ดไป งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ถึงผู้ใดสิบอกว่า เงินไม่ใช่พระเจ้าแต่ว่าเฮาก็ขาดเงินบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องเฮ็ด อ้าวโอ้เบิ่งดูเบิ่งดูนี่ไอน้ำควนตรวจ หน้าหนาวนี่พอดีทุกคนเพราะว่าเหมือนจะอยู่ในซาวน่านะคะแต่ว่าหน้าร้อน อยู่ในซาวน่าขนอ่อนสิหลุดออกหมดอยู่ในครัวเนี่ยทุกคน เป็นธรรมดาเด้งานครัวเนี่ย แล้วบ่เป็นเนี่ยว่างานครัวแล้วบ่เป็น นี่อันนี้อันถ้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่ตู้เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่ตู้เราขายมาเลย อันนี้ก็เป็นถ้วยแกงนะคะนี่ถ้วยแกงนี่ถ้วยก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ถ้วยแกงคือกันนี่ถ้วยแกง อันใส่นี่สำหรับคนที่กินถ้วยน้อยนะคะทุกคน ขายข้าวแกงก็มีถ้วยน้อยถ้วยใหญ่แล้วแต่เขาเจ้าที่สั่งเอานะ ถ้วยซุป ถ้วยแกง สั่งคนเอามาใส่ไปมันก็ ขอโทษด้วยจ้ะทุกคนขอโทษขอโทษ ใส่ไปมันก็แตกไปแน่นอนคันบ่แตกไปเจ๊กมันก็บ่ขายให้เฮาดอกว่าบ่ทุกคน มีคนมาหลายกินมากินข้าว กันมาพร้อมกันนี่แม่ตู้เหย้าเติบอยู่ ถ้ามาพร้อมกันดอกว่าถ้ามาเรื่อยๆแต่เฮาก็กำหนดบ่ได้เนาะทุกคนว่าเพิ่นจะมากินตอนใดในเมื่อเพิ่นมาแล้วเฮาก็ต้องพร้อมนะคะทุกคนพร้อมที่จะ หาแนวกินให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาหาเฮานี่เพิ่นก็หิวข้าวเนาะทุกคนเนาะหิวข้าวแล้วก็อยากกินข้าวเฮาสิต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แนวอยู่แนวกินก็หาให้เพิ่นเรียบร้อยจังซี่นะคนกินก็มีความสุขคนทำก็มีความสุข เพิ่นอันรอบหลังเพิ่นก็สิอยากมาหาเฮาอีกเนาะคันเฮ็ดหน้าหงิกๆงอๆจังซี่แนวกินแซ่บปานใดแม่ตู้คิดว่าเพิ่นก็สิบ่อยากมาดอก เฮาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสล่ะทุกคนแม่ค้าเนาะบ่ว่าอันใดดอกคันเฮ็ดหน้างอๆหงิกๆเพิ่นก็บ่อยากมาแล้วว่าบ่ สิต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต่อ สิมาเฮ็ดหน้าหงิกหน้างอเป็นหมาหมากลุกนี่ก็บ่ไหวเว้ย <laughs> หน้าหงิกหน้างอเป็นหมาหมากลุก ส่วนพวกเนี่ยแม่ตู้เสียมาไว้ใส่ผักนะทุกคนใส่ผักเพื่อที่จะเตรียมตามสั่งนะทุกคน เตรียมขายตามสอบตามสั่ง แล้วก็เอาเตรียมผักเนาะเตรียมผัก ไว้ถ้าผัด นู่นนี่นั่นนะ ส่วนแก้วก็ล้างรุ่นหมู่ เดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่งอันหนึ่งอันนอ มีอันหนึ่งอันนอสิให้เบิ่ง ซ้อนนะคะ ซ้อน เดี๋ยวสิเอาทีหลัง แม่ตู้เอาแช่บักนาว เปลือกบักนาว เพราะว่าบักนาวแม่ตู้นี่ก็สิเอาก้มเอาแกงอยู่แล้วเนาะ แม่ตู้บีบน้ำมันออกแล้วก็เอากากมาใส่นี่ แม่ตู้ว่ามันหอมดีนะทุกคน เฮ็ดให้หอมดีไหม เปลี่ยนถุงมือก่อน เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาอันใดมาให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง จะมาเอาจานลงมานี่ เอาจานลงไปก่อน เอาถ้วย เบิดมื้อ เบิดมื้อ <laughs> เบิดมื้อ เบิดเว็น เอาถ้วยน้อยลงก่อน ก้มหลายแอวเอวก็ไปเบิดหรอก กดบาดนี้ เดี๋ยวแม่ตู้ไปเอาอันใดมาให้เบิ่ง จ้าทุกคน ที่แม่ตู้บอกว่าสิเอาอันหนึ่งอันนอมาให้เบิ่ง คือมื้อเช้านี่เนาะ แม่ตู้เปลี่ยนน้ำมันนะคะ อันนี้ก็คือถังน้ำมัน ที่เฮาไปเอามาตาหม่องที่เพิ่นเอาน้ำมันไปถิ่มนะทุกคน เพิ่นก็สิมีถังอันนี้มาให้ เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดแนวอื่น หรืออันใด ไปเฮ็ดดีซอกดีเซล หรืออันใด แม่ตู้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ บัดนี้นะคะ แม่ตู้ก็บ่เห็น อันนี้มันแตกแหมทุกคนเบิ่ง เนี่ย แทบจะเหลียวบ่เห็นเนาะ บัดนี้ก็เอามาเทน้ำมัน เอามาเทน้ำมัน เอามาเทน้ำมันลงน่ะทุกคน โอ้โห เจิงนองตามพื้นน่ะ อื้อหือ บัดนี้เพิ่มงานให้อีกแหม เพิ่มงานให้แม่ตู้อีกตั้งโดนกว่าสิได้เฮ็ดแนวกิน ก็เลยว่า โอ้ย น้อ จะมาเฮ็ดกูคักแท้น้อว่าซุมนี่ว่า เบิ่งให้อันคักๆแน่ก็บ่ได้ดอกว่า นั่นล่ะ เบิ่งดูมันแตกน่ะทุกคน เบิ่งมันแตก ก็แม่ตู้ก็เหลียวบ่เห็นบัดนี้ ตีกลองคือสิ <laughs> อ่ะ ซ่างแล้วเถาะ <laughs> โอเคจ้ะทุกคน มาลงครัวกับแม่ตู้ แล้วก็มาฟังแม่ตู้จ่มจักหน่อยหนึ่ง ไปก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวแม่ตู้อันเฮ็ดงานแล้วก่อน แม่ตู้ก็สิกลับบ้านคือกัน